สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันนี้ ย้อนไปตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะ เออเมื่อวานนี้แอดให้เน้นวิ่งรูดฟันเก้านะคะ เก้าตัวเดียวเท่านั้นค่ะ พร้อมกับเลขเจาะทั้งหมดหกชุดนะคะ อ่ะ ผลปรากฏว่า เมื่อวานแนวทางที่วางไว้ให้นะคะ ก็เข้า ทั้งหมดสองฮานอยค่ะ เข้าฮานอยแรกคือฮานอยเฉพาะกิจ บนออกเก้าสี่แปดล่างออกสองศูนย์นะคะ ก็ ฮานอยเฉพาะกิจเข้าวิ่งเก้าตัวเดียวนะคะ เข้าวิ่ง เพราะว่าอยู่ตำแหน่งหลักร้อยนะคะ ไม่สามารถรูดได้นะ ก็เข้าแค่วิ่งเด้อ ที่แอดเคยเน้นไว้นะคะว่าให้ติดวิ่ง ไว้ติดวิ่งบนไว้เผื่อมาตำแหน่งหลักร้อยนะ ส่วนล่างสองศูนย์ไม่มีนะคะ หลุดไปนะ ก็ฮานอยเฉพาะกิจเข้าแล้วนะคะ อีกฮานอยหนึ่งคือฮานอยพิเศษค่ะ ออกสามสามเก้าบนล่างออกศูนย์สาม มีเก้าติดมา ก็เข้าวิ่งแล้วก็เข้ารูดด้วยนะคะ เพราะอยู่ในตำแหน่งที่รูดได้ เข้าวิ่งเข้ารูดนะคะ วิ่งรูดเก้า มาดูเจาะกันค่ะ แอดเจาะไว้มีหรือเปล่า แอดก็จะเจาะ ถ้าถ้าวิ่งเก้ารูดเก้าแอดก็จะเอาตัวเก้าเป็นตัวหลักนะคะ แอดเจาะเก้าสามไว้ ออกตัวกลับนะ มันออกสามเก้าก็เข้าตัวเจาะด้วยเด้อ อ่ะหลังจากที่ไม่เข้ามาสองวันแล้วก็ มาเข้าฮานอย เมื่อวานนี้นะคะ เข้าฮานอยเมื่อวานเนาะ วันก่อนมันไม่เข้า อ่ะเที่ยวนี้เข้านะวิ่งรูดเก้าเข้าเด้อ เข้าเจาะเก้าสามด้วย นะคะ ก็เข้าทั้งหมดสองฮานอยนะ เออคือว่าแอดก็จะวางแนวทางทั้งหมดสี่ฮานอยนะคะ แอดก็พูดในคลิปไปแล้วนะ ถ้าท่านผู้ชมชมตั้งแต่ต้นจนจบก็จะได้ยินคำว่า แอดวางเป็นฮานอยรวมสี่ฮานอยนะคะ เพิ่มฮานอยเฉพาะกิจเข้ามานะ บางท่านอาจสงสัยเอามีฮานอยเฉพาะกิจโผล่มาด้วยเหรอ นะคะ แอดก็บอกในคลิปแล้วนะ ลองย้อนไปฟังดูอีกทีนึงนะ ก็ตั้งแต่ คลิปเมื่อวานเป็นต้นไปแล้วกันนะคะ แอดก็จะวางแนวทางทั้งหมด สี่ฮานอยในเป็นฮานอยรวมของสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็คือรวมฮานอยอะค่ะ รวมฮานอยนะ ก็จะมีฮานอยเฉพาะกิจติดมาด้วยนะ ะเพราะว่าแอดเห็นว่าฮานอยเฉพาะกิจมันค่อนข้างเข้าบ่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าสังเกตนะ ใครสังเกตแบบแอดบ้าง แต่แอดเป็นคนชอบสังเกต ก็เออมันมีฮานอยนี้ด้วยไง แอดก็เลยอะ ท่านผู้ชมบางท่านก็ชอบฮานอยเฉพาะกิจเหมือนกันนะ เห็นเท่าที่ทราบมานะคะ ก็เลยอ่านลงไปเลยฮานอยรวมสี่ฮานอยค่ะ เฉพาะกิจก็ใส่ไปด้วยแล้วกันเนาะ ก็เข้าสองฮานอยเด้อ อ่ะใครชอบวิ่งอยู่แล้วก็ก็ยิ้มเลยค่ะ รับทรัพย์ไปเลย แต่ถ้าจะวิ่งก็คือจะเข้าฮานอยเฉพาะกิจนะ รูดจะไม่เข้าเด้อ ส่วนพิเศษก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดทั้งเจาะเลยค่ะ อ่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ตามด้วยนะคะ หากเมื่อวานใครไม่ได้ตามรับชมเฉยๆ เพราะว่ามาดูแนวทางกันก่อนก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะ อ่ะ ค่อยมาลุ้น งวดต่อไปแล้วกันค่ะนะคะ เพราะเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคทุกวันก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอย สูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อเด้อ ว่าแอดจะให้แนวทางเลขเด็ด วิ่งรูดตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ฟันตัวเดียวนะว่าเลขอะไรนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยรวมนะคะ สูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของวันนี้นะคะ ฮานอยรวมมีทั้งหมด สี่ ฮานอยนะคะ ที่สามารถเสี่ยงโชคสูตรเม็ดเดียวนี้นะ มีฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอย ปกติ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ รวมทั้งหมด สี่ ฮานอยนะคะ เรียงลำดับเลยนะ ฮานอยเฉพาะกิจจะออกประมาณ สี่โมงเป็นต้นไปนะคะ อ่ะ เอามาดูฮานอย รวมกันเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวเด้อ อ่ะ เน้นวิ่งรูดนะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูด หก ค่ะ ขอฟันหกเลยนะคะ วันนี้นะ สูตรเม็ดเดียวนะ เอามาดูเจาะกันค่ะ เจาะทั้งหมด หก ชุดนะคะ อ่า เจาะหกชุดนะคะ มี หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด และ หกแปด ค่ะ ทั้งหกชุดนี้นะคะ ตัวเจาะนะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่งหกรูดหก เป็นหลักเด้อ วิ่งหกรูดหกนะคะ อย่าลืมติดติดวิ่งหกบนไว้ด้วยนะ เผื่อมาตำแหน่งหลักร้อยบนนะคะ แอดก็จะย้ำให้เสมอนะ อย่าลืมไปกลับด้วยหากท่านผู้ชมท่านใด ชอบเจาะนะคะ ไปกลับบนล่างด้วยเด้อ อย่าลืมนะคะ แอดก็เน้นให้นะ อ่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครหรือเปล่า มีใครชอบหกไหม ไม่รู้หกจะมาอีกหรือเปล่า หรือจะหกคเมนตีลังกาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้สินะว่ามันจะมาหรือเปล่านะคะอ่าแอดขำๆนะคะเล่นๆนะ อ่ะหากใครชอบหกก็จัดไปค่ะ วิ่งรูดหกนะ หากใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ หรือหากใครไม่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามารับชม เพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคเสมอนะ หรือเข้ามาเพื่อรับชมแนวทางของแอดไปเทียบเลขกับแนวทางท่านอื่นๆ ที่วางแนวทางหวยฮานอย เหมือนแอดก็ได้นะคะ แอดก็ ไม่ว่าเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ะชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ แอดรบกวนด้วยเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ก็แอดก็เป็นเพียงคนวางแนวทางเลขเท่านั้นนะ หากเลขเข้าแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ หากเลขหลุดแอดก็ขออภัยอย่างมากเลยนะคะ อย่างสูงเลยนะ ก็ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ ควรเสี่ยงโชคแบบพอดีนะคะ แบบพอดีพอดีจัดเบาๆนะคะ อย่าเสี่ยงเกินตัวเด้อ ยังไงก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ถ้าไม่ชอบก็แค่เข้ามารับชมเล่นๆกันได้นะคะ แอดยินดีค่ะ เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมไปรับชมคลิปแรกของแอดด้วยนะคะ นำคลิปแรกมาเทียบกันก็ได้ค่ะ กับสูตรนี้นะ อ่า เราต้องมาเทียบเลขกันนะคะ หลายๆสูตรหลายๆแนวทางก็ได้ไม่หลายๆแนวทางท่านอื่นก็มาดูเทียบเลขกันได้อีกก็ไม่ว่ากันค่ะ อ่าเผื่อบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจเลขของแอดนะ ก็ไม่ว่ากันไป ใช้แนวทางอื่นๆได้อีกนะคะ แอดยินดีค่ะ ใครเข้ามารับชมช่องของแอดเต็มใจเสมอค่ะ ก็ยังไงก็ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ แอดก็ไม่มั่นใจนะ ว่ามันจะเข้าดีอีกทุกรอบทุกวันหรือเปล่านะคะ ไม่เคยมั่นใจสักวันเดียวเลยค่ะ หากเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ขอให้มันเข้าแล้วกันเนาะ วิ่งรูดหกนะ ถ้าถามส่วนตัวแอดก็ชอบนะคะ ชอบมากด้วยนะ วันนี้นะ รู้สึกชอบนะ อ่า ใครชอบตามแอดก็จัดไปเด้อ ไม่ชอบก็ผ่านไปได้นะคะ เรามารอฟังผลกันค่ะว่า แนวทางหวยฮานอยรวม สูตรเม็ดเดียวจะมีหกติดมาบ้างหรือเปล่านะคะ มารอรุ้นกันนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกเด้อ หากอยาก รับชมคลิปย้อนหลังของหวยฮานอยเข้าไปรับชมใน playlist กันได้นะคะ แอดได้วางแนวทางหวยฮานอยกับหวยอื่นๆใน playlist กันทั้งหมดในนั้นนะคะ ก็ ขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงมากๆนะคะ มารอฟังผลกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะ และขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อยู่ อยู่ อยู่ร่วมกับช่องมาดูแนวทางของแอดกันทุกวันนะ อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ มารับชมแนวทางของแอดกันทุกวันเด้อ แอดก็มีแนวทางให้ทุกวันนะ ส่วนแนวทางหวยอื่นๆก็ตามรอบของมันนะคะ รอบการออกหวยนั้นๆนะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ